ครับก็สวัสดีครับ พบกับรายการ Versus กันอีกแล้วนะครับ รายการที่จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาปะทะกันหรือว่ามาเปรียบเทียบกันนั่นเองนะครับ และก็คิวการปะทะกันในครั้งนี้ครับ จะเป็นการปะทะกันครับระหว่าง สอง รถจักรยานยนต์ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี นั่นก็คือเจ้า All New Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า และก็เจ้าคู่ปรับตลอดกาล Suzuki Raider R หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ ไอ ซึ่งหัวข้อการปะทะกันในครั้งนี้ครับ นั่นคือรถสองคันนี้ครับ คันไหนนะครับ จะให้ความคุ้มค่าและก็น่าซื้อมากกว่ากันนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วครับ ก็มาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เย้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกดปุ่ม subscribe เพื่อติดตามช่อง Exciter Rider คนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ หัวข้อที่หนึ่งนั่นคือปีของรูปโฉมของรถนั่นเองนะครับที่ออกมาครับสำหรับ Exciter ครับแน่นอนครับเพิ่งออกมาปีนี้นั่นเองครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับสำหรับ Raider นะครับโฉมนี้นะครับออกมาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับแน่นอนครับ Exciter ชนะไปครับ เพราะว่ามีโฉมที่ใหม่กว่าถึง สี่ ปีนั่นเองนะครับ หัวข้อที่สองครับนั่นคือเรื่องของจำนวนสีให้เลือกนั่นเองครับ โดยจำนวนสีนะครับของเจ้า Exciter นะครับจะมีสีให้เลือกครับก็คือ สอง สีเท่านั้นเองนะครับ และสำหรับ Raider นะครับจะมีสีให้เลือกถึง สาม สีนั่นเองครับ ซึ่งในข้อนี้ครับ Raider เป็นผู้ชนะไปครับ เพราะว่ามีสีให้เลือกมากกว่านั่นเองนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับนั่นคือเรื่องของ ซี ซี จริงของรถนั่นเองครับ โดย Exciter ครับจะมีขนาดลูกสูบคูณช่วงชักครับก็คือ ห้าสิบแปดคูณห้าสิบแปดจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ คิดเป็น ซี ซี จริงก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี นั่นเองครับ สำหรับ Raider นะครับ ลูกสูบคูณช่วงชักครับ ก็จะเป็น หกสิบสองคูณสี่สิบแปดจุดแปด มิลลิเมตรครับ หากคิดเป็น ซี ซี จริงครับ ก็จะมี ซี ซี จริงก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ซี ซี นั่นเองนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับ แน่นอนครับ Exciter ชนะไปครับ เพราะว่ามี ซี ซี มากกว่า Raider นะครับ ถึง แปด ซี ซี กันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาครับเรื่องของระบบวาล์วนั่นเองครับ โดยระบบวาล์วครับของ Exciter ครับ ก็จะเป็นแบบ Single Overhead Camshaft มี สี่ วาล์วต่อสูบครับ และพิเศษก็คือมีระบบวาล์วแปรผัน vva นั่นเองครับ สำหรับ Raider นะครับ ระบบวาล์วก็จะเป็นแบบ Double Overhead Camshaft ครับ มี สี่ วาล์วต่อสูบเหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าวาล์วของ Raider ครับ จะเป็นวาล์วแบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่วาล์วแปรผันนั่นเองนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับ ผมให้ Exciter ชนะไปนั่นเองครับ เพราะว่ามีระบบวาล์วแปรผันนั่นเองครับ ส่วนระบบวาล์วครับที่เป็นซิงเกิลหรือว่า double อันนี้ครับ ผมไม่ให้คะแนนครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลหรือว่า double ครับ มันก็จะมีข้อดีและก็ข้อเสียในตัวของมันนั่นเองครับ อย่างที่ห้านะครับนั่นคือเรื่องของระบบเกียร์นั่นเองครับโดยระบบเกียร์นะครับของ Exciter ครับก็จะเป็นแบบคลัตช์มือมีหก speed ครับแล้วก็มาพร้อมครับระบบ Assist and Slipper Clutch นั่นเองครับและระบบเกียร์ของ Raider นะครับก็จะเป็นแบบคลัตช์มือนะครับหก speed ธรรมดานะครับซึ่งแน่นอนครับหัวข้อนี้ Exciter ชนะไปอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับนั่นคือเรื่องของแรงม้าและก็แรงบิดนั่นเองครับโดยแรงม้าครับของ Exciter ครับจะมีแรงม้าสูงสุดก็คือ สิบเจ็ดจุดเจ็ด แรงม้าครับส่วนแรงบิดครับก็จะมี สิบสี่จุดสี่ นิวตันเมตรนะครับและของ Raider นะครับแรงม้าสูงสุดที่ทำได้ก็คือ สิบแปดจุดสี่ แรงม้าครับและแรงบิดก็คือ สิบสามจุดแปด นิวตันเมตรนั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากเทียบกันครับ Exciter ครับจะมีแรงม้าที่น้อยกว่า Raider ครับเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ด แรงม้าเท่านั้นนะครับแต่ Exciter ครับก็จะมีแรงบิดนะครับมากกว่า Raider ครับถึง หนึ่งจุดสี่ นิวตันเมตรนะครับโดยถ้าเทียบเป็นอัตราส่วนครับแรงม้าต่อน้ำหนักหรือว่าแรงบิดต่อน้ำหนักครับ Exciter ครับก็จะมีแรงม้าต่อน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่หก แรงม้าต่อ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับและแรงบิดครับก็จะมี ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเก้า นิวตันเมตรต่อ หนึ่ง กิโลกรัมเช่นเดียวกันนะครับและของ Raider นะครับแรงม้าต่อน้ำหนักครับก็จะมีอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งหกแปด แรงม้าต่อ หนึ่ง กิโลกรัมและแรงบิดครับจะมี ศูนย์จุดหนึ่งสองหก นิวตันเมตรต่อ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับซึ่ง Exciter ครับจะให้แรงม้าต่อน้ำหนักเนี่ยที่น้อยกว่า Raider ครับเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง แรงม้าต่อกิโลกรัมนะครับและแรงบิดครับก็จะน้อยกว่าครับเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นิวตันเมตรต่อกิโลกรัมนะครับผมเรียกได้ว่าจุดทศนิยมครับ ศูนย์จุดศูนย์ ลงไปเนี่ยครับแทบไม่มีความต่างเลยก็ว่าได้นะครับแต่เมื่อเปรียบเทียบแรงม้าต่อน้ำหนักออกมาอย่างนี้ครับผลสรุปก็คือในหัวข้อนี้ครับ Raider เป็นผู้ชนะไปครับเพราะยังไงครับไม่ว่าทั้งแรงม้าหรือว่าแรงบิดนะครับต่อน้ำหนักตัวเนี่ย Raider ครับก็มีมากกว่านั่นเองนะครับถึงจะเล็กน้อยก็ตามนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับนั่นคือเรื่องของความเร็ว top speed นั่นเองครับหรือว่าความเร็วสูงสุดนะครับที่สามารถทำได้ครับสำหรับรถ Exciter ครับความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับและสำหรับ Raider นะครับความเร็วสูงสุดครับที่ Raider สามารถทำได้ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับในหัวข้อนี้ครับ Exciter เป็นผู้ชนะไปนั่นเองครับ ในหัวข้อต่อมาครับนั่นคือเรื่องของความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองครับโดยความจุนะครับของ Exciter ครับจะมีความจุถังน้ำมันก็คือ ห้ ห้าจุดสี่ ลิตรนั่นเองครับ และของ Raider ครับจะมีความจุถังน้ำมันก็คือ สี่ ลิตรนั่นเองครับ ในหัวข้อนี้ครับ Exciter ชนะไปครับ เพราะว่ามีความจุถังน้ำมันมากกว่าถึง หนึ่งจุดสี่ ลิตรนั่นเองครับ ในหัวข้อต่อมาครับนั่นคือเรื่องของประเภทน้ำมันเชื้อเพลิงที่สามารถเติมได้นั่นเองครับ โดย Exciter ครับสามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้นั่นเองครับ และ Raider นะครับน้ำมันที่รองรับนะครับก็คือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า และก็ เก้าสิบเอ็ด นั่นเองครับสำหรับในหัวข้อนี้ครับ Exciter ชนะไปครับ เพราะว่าสามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ เนี่ยได้นั่นเองครับ ในหัวข้อนี้ครับต้องทำความเข้าใจนิดนึงครับว่าเป็นการรองรับการเติมน้ำมันที่ผู้ผลิตนะครับ แนะนำนั่นเองครับ ไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยดึงดันจะไปเติมเองนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือทางผู้ผลิตเนี่ยเขาแนะนำมานะครับ ในหัวข้อต่อมาครับนั่นคือเรื่องของอัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับสำหรับ Exciter นะครับอัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงครับจะมีความประหยัดอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับที่ความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับและสำหรับ Raider นะครับอัตราการกินน้ำมันของ Raider ครับจะอยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรครับที่ความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรนั่นเองนะครับสำหรับในหัวข้อนี้ครับแน่นอนครับ Exciter เป็นผู้ชนะไปครับเพราะว่ามีอัตราการกินน้ำมันครับน้อยกว่า Raider ครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองครับ ในหัวข้อต่อมาครับนั่นคือเรื่องของล้อและยางนั่นเองครับโดยประเภทล้อนะครับก็จะเป็นล้อแม็กทั้งคู่นะครับแต่เรื่องของขนาดล้อแม็กนะครับ Exciter เนี่ยจะมีขนาดล้อแม็กที่ใหญ่กว่า Raider นั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือเรื่องของยางรถนั่นเองครับยางรถนะครับของ Exciter ครับด้านหน้าครับก็จะใส่ให้เป็นเบอร์ เก้าสิบทับแปดสิบ นั่นเองครับและล้อหลังนะครับก็จะใส่ให้มาใหญ่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ นั่นเองครับโดยยี่ห้อยางครับก็จะเป็นของ Maxxis นะครับรุ่น Extra Max นะครับสำหรับราคายางครับถ้าหากว่าจะเปลี่ยนชุดนี้ใหม่ครับราคาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สองพัน บาทนั่นเองนะครับต่อมาครับเป็นยางของ Raider นะครับโดยยางหน้าของ Raider นะครับเขาก็จะใส่มาให้ครับเป็นเบอร์ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ นั่นเองครับและล้อหลังครับก็จะใส่ให้ครับเป็น แปดสิบทับเก้าสิบ นั่นเองครับยี่ห้อยางก็คือ ไอ อาร์ ซี นะครับไม่ทราบรุ่นนะครับแล้วก็เรื่องของราคาก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันนั่นเองครับสำหรับในหัวข้อนี้ครับแน่นอนครับ Exciter ชนะไปนั่นเองครับเพราะว่าใส่ล้อแม็กแล้วก็ยางเนี่ยที่มีขนาดใหญ่กว่านั่นเองครับ ต่อมาครับเรื่องของระบบเบรกนั่นเองครับโดยระบบเบรกนะครับของ Exciter นะครับล้อหน้าครับก็จะเป็นแบบปั๊มเบรกหนึ่ง pot นะครับจานดิสเบรกครับขนาด สองร้อยสี่สิบเก้ามิลลิเมตรนะครับและเบรกหลังครับก็จะเป็นปั๊มเบรกหนึ่ง pot เหมือนกันครับโดยมีจานดิสเบรกครับใหญ่ถึง สอง ร้อยสาม มิลลิเมตรนะครับ และของ Raider นะครับ เบรกหน้าครับก็จะเป็นแบบ สอง pot นั่นเองครับ โดยให้ขนาดจานเบรกนะครับมาใหญ่ถึง สองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ และเบรกหลังครับก็จะเป็นแบบปั๊มเบรก หนึ่ง pot ครับ ส่วนจานดิสเบรกหลังครับก็จะใหญ่แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับ สำหรับในหัวข้อนี้ครับ ผมให้เป็น Raider ชนะไปนะครับ เพราะว่าระบบเบรกของ Raider นะครับดีกว่า Exciter นั่นเองครับ ในหัวข้อต่อมาครับนั่นคือเรื่องของน้ำหนักของตัวรถนั่นเองครับ Exciter ครับจะมีน้ำหนักตัวรถครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมนั่นเองครับ และของ Raider นะครับจะมีน้ำหนักครับ หนึ่งร้อยเก้า กิโลกรัมนะครับ ในหัวข้อนี้ครับ Raider เป็นผู้ชนะไปนั่นเองครับ เพราะว่ามีน้ำหนักเบากว่า Exciter ครับ สิบสอง กิโลกรัมนั่นเองครับ หัวข้อต่อมาครับนั่นคือเรื่องของช่องเก็บของนั่นเองครับ หรือว่า U-Box นะครับ Exciter ครับไม่มีช่องเก็บของใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ Raider นะครับ มีช่องเก็บของนั่นเองครับ แต่ว่าช่องเก็บของครับก็จะอยู่ตรงคอนโซลด้านหน้านะครับ พอเก็บของกระจุกกระจิกได้นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ใหญ่เหมือนกับรถบ้านนั่นเองครับ ในหัวข้อนี้ครับแน่นอนครับ Raider ชนะไปครับ เพราะว่ามีช่องให้เก็บของนั่นเองครับ ในหัวข้อต่อมาครับก็คือเรื่องขององศา caster นะครับ หรือว่าระยะ trail นะครับ โดย Exciter ครับจะมีองศาแผงคออยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปด องศานะครับ และมีระยะ trail ครับก็คือ แปดสิบเจ็ด มิลลิเมตรนั่นเองครับ ของ Raider นะครับจะมีองศาแผงคออยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า องศานะครับ และมีระยะ trail อยู่ที่ แปดสิบหก มิลลิเมตรนั่นเองครับ ในหัวข้อนี้ครับผมให้ Exciter ชนะไปนั่นเองครับ เพราะว่าองศาแผงคอครับมีองศาที่มากกว่า Raider นะครับ และก็มีระยะ trail ที่มากกว่านะครับ ซึ่งเวลาขี่รถเร็วๆนะครับ Exciter ตัวนี้ครับจะมีความนิ่งมากกว่า Raider นั่นเองนะครับ ข้อเปรียบเทียบอย่างต่อมาครับนั่นคือเรื่องของไฟส่องสว่างนั่นเองครับ โดยไฟส่องสว่างครับของเจ้า Exciter นะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหน้าและก็หลังเลยนั่นเองครับ แล้วก็มีไฟครับ Daytime Running Light ครับหรือว่าไฟหรี่นะครับขนาดใหญ่อยู่ที่ด้านหน้านั่นเองครับ และสำหรับ Raider นะครับก็จะเป็นแบบไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ครับแต่ว่าไฟหลังนะครับจะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนั่นเองนะครับหรือว่าหลอดไส้นะครับถ้าเรียกแบบบ้านๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟหรี่ตรงด้านหน้าครับแต่ว่าไฟหรี่นี้ครับจะมีขนาดที่เล็กกว่านั่นเองครับเรียกได้ว่าเล็กเอามากๆเลยครับแปะอยู่ข้างบนไฟหน้านะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับเป็นที่แน่นอนว่า Exciter ชนะไปครับเพราะว่ามีไฟส่องสว่างครับที่เป็น แอล อี ดี ทั้งหน้าและก็หลังครับแล้วก็ให้ไฟหรี่เนี่ยที่ขนาดใหญ่กว่านั่นเองนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับนั่นคือเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าฟังก์ชันเสริมนั่นเองครับที่มีติดมาให้กับตัวรถนะครับของ Exciter นะครับก็จะเป็นวาล์วแปรผัน vva นะครับมีระบบ Assist and Slipper Clutch นะครับมีกุญแจแบบ Multi Function ครับล็อกคอเปิดเบาะในรูกุญแจเดียวนะครับ Switch Off Run นะครับตรงประกับแฮนด์ด้านขวาส่วนประกับแฮนด์ด้านซ้ายครับก็จะมีไฟฉุกเฉินนะครับมีไฟพาร์ทนะครับติดมาให้พร้อมเสร็จสับนะครับแล้วก็มีไฟหน้าแยกส่วนครับไฟต่ำจะอยู่โคมข้างบนครับส่วนไฟสูงเนี่ยจะอยู่โคมล่างด้านหน้าตัวรถนะครับและของ Raider นะครับก็จะมีนะครับช่องตาแมวดูน้ำมันเครื่องนั่นเองครับแล้วก็มีไฟ shift light ครับหรือว่าไฟบอกจังหวะเปลี่ยนเกียร์นะครับและอันนี้ผมขอแถมให้เป็นกรณีพิเศษครับนั่นคือโช้คของโชว่าครับทั้งหน้าและก็หลังนั่นเองนะครับส่วนของ Exciter ครับก็จะเป็นโช้คของโรงงานธรรมดานะครับอันนี้ผมให้ Raider เป็นพิเศษเลยนะครับซึ่งความแตกต่างหรือว่าออปชันครับก็จะมีประมาณนี้ครับที่ของแต่ละสองคันเนี่ยจะมีไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งในหัวข้อนี้ครับเป็นที่แน่นอนว่า Exciter ชนะไปครับเพราะว่ามีออปชันครับหรือว่ามีความพิเศษนะครับมากถึงเจ็ดอย่างด้วยกันครับแต่ของ Raider นะครับจะมีสามอย่างหลักๆด้วยกันนะครับที่เหนือกว่า Exciter นะครับ ในหัวข้อต่อมาครับนั่นคือเรื่องของการตกแต่งภายนอกรถนั่นเองครับโดยหัวข้อนี้ครับผมให้ Exciter ชนะไปเลยนั่นเองครับรถคันนี้ครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากครับเพราะว่ามันเกิดมาเพื่อแต่งโดยเฉพาะเลยนั่นเองครับไม่ว่าจะแต่งแนวแว้นหรือว่าแนวบิ๊กไบค์ใส่ล้อโตครับก็ทำได้และก็สวยลงตัวด้วยนะครับและก็ของแต่งนะครับก็มีให้เยอะนะครับถึงแม้ว่าเจ้า All New Exciter เนี่ยเพิ่งจะเปิดตัวมาไม่นานครับแต่ก็เริ่มมีของแต่งเนี่ยทยอยออกสู่ตลาดเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนั่นเองครับแล้วก็ของแต่งครับก็เริ่มหาซื้อได้แล้วด้วยนะครับในประเทศไทยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อนะครับว่า Exciter นะครับจะแต่งได้เยอะขนาดไหนครับเพื่อนๆลองพิมพ์หาใน Google เอาแล้วกันครับว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยครับแต่ง Exciter โหดขนาดไหนนะครับแต่ตรงกันข้ามครับ Raider นะครับกลับไม่ค่อยมีใครนิยมแต่งสักเท่าไหร่นะครับมักจะขี่แบบเดิมๆครับหรือว่าจะเป็นของแต่งที่สามารถใส่กับคันอื่นเนี่ยได้ครับเอามาใส่กับ Raider นั่นเองครับและด้วยเหตุนี้ครับผมก็เลยให้ Exciter เนี่ยชนะไปเลยนะครับเพราะว่ามันแต่งได้หลากหลายกว่าแล้วก็มีของแต่งเนี่ยให้เลือกเยอะกว่านั่นเองครับ ในหัวข้อต่อมาครับนั่นคือเรื่องของการแต่งเครื่องยนต์ครับหรือว่าการ modify เครื่องยนต์นะครับให้มันแรงขึ้นนะครับในหัวข้อนี้ครับไม่พูดทำทำเพลงมากครับ Exciter ชนะไปเหมือนเคยครับโดยสาเหตุที่ Exciter นะครับชนะไปครับนั่นก็เพราะว่า Exciter ครับสามารถแต่งให้แรงเนี่ยได้ง่ายกว่า Raider นั่นเองครับถ้าในงบที่เท่ากันนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะซื้อของแต่งนะครับมาแต่งให้ Exciter เนี่ยแรงกว่า Raider เนี่ยได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับด้วยระยะชักนะครับที่ Exciter เนี่ยมีเยอะกว่า Raider มากเลยครับทำให้ครับเวลาแต่ง Exciter ครับเพื่อนๆก็แค่เปลี่ยน ลูกนะครับ เปลี่ยนลูกเปลี่ยนเสื้อสูบครับให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ และไปปรับจูนน้ำมันนิดหน่อยนะครับ รับรองเลยแรงกระฉูดแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็นใน Raider นะครับ ด้วยระยะชักที่มันสั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะไปโม้ให้แรงครับ เพื่อนๆก็ต้องไปผ่าเครื่องครับ แล้วก็ทำข้อเหวี่ยงใหม่ ยืดชักใหม่ให้มันยาวขึ้นนะครับ แน่นอนครับ การผ่าเครื่องใหม่ครับ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องเสียตังค์เยอะกว่าการเปลี่ยนเสื้อสูบลูกสูบแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งเลยครับที่ทำให้ Exciter เนี่ยชนะไปครับนั่นก็เพราะว่าการหาอะไหล่แต่งครับ Exciter นะครับ เรียกว่าของ Yamaha ดีกว่า เรียกว่าตระกูล หนึ่งร้อยห้าสิบ ของ Yamaha ครับ หาอะไหล่แต่งค่อนข้างง่ายนะครับ จะไม่เหมือนกับ Raider ครับที่จะต้องควานหากันลึกๆหน่อยนะครับ ถึงจะเจอว่ามีใครขายนะครับ เพจไหนขายอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นของ Exciter ครับ เพื่อนๆก็ใช้ของแต่งของ อาร์ สิบห้า ได้เลยครับ แล้วก็ อาร์ สิบห้า ครับ แน่นอนครับ มีคนนิยมขี่ในประเทศไทยเนี่ยเยอะมากครับ และแน่นอนคืออะไหล่แต่งเครื่องของ อาร์ สิบห้า Exciter เนี่ยมีเยอะให้เลือกแน่นอนครับ และก็ช่างครับที่สามารถทำรถ Yamaha ได้ครับ มีเยอะกว่า Suzuki แน่นอนครับอันนี้ แล้วก็นี่เป็นเหตุผลใหญ่ๆครับที่ทำให้ผมบอกว่า Exciter คันนี้ครับ มันเหมาะที่จะซื้อมาแต่งแรงนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หัวข้อนี้ครับ Exciter ชนะไปนั่นเองครับ ซึ่งจริงๆแล้วครับ มีเหตุผลลึกๆกว่านั้นอีกเยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาจะไม่พอครับ ผมขอบอกเหตุผลใหญ่ๆก็พอนะครับว่าทำไมผมถึงบอกว่า Exciter ชนะนั่นเองนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับนั่นคือเรื่องของการรับประกันหลังการขายนั่นเองครับ โดยการรับประกันหลังการขายครับของ Exciter ครับ จะเป็นการรับประกันนะครับ ทุกชิ้นส่วนครับ ยาวนานถึง ห้า ปี หรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าระยะไหนจะถึงก่อนกันนั่นเองนะครับ ส่วนของ Raider นะครับ ก็จะเป็นการรับประกันนะครับ ทุกชิ้นส่วนครับ ยาวนานถึง สาม ปีนะครับ หรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรครับ ขึ้นอยู่กับว่าระยะไหนจะถึงก่อนกันนั่นเองครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับ แน่นอนครับ Exciter ชนะไปครับ เพราะว่ามีการรับประกันที่ยาวนานกว่านั่นเองนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับ นั่นคือเรื่องของศูนย์บริการหรือว่าโชว์รูมนั่นเองครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับ ผมให้ Exciter ชนะไปนั่นเองครับ เพราะว่าศูนย์บริการนะครับของ Yamaha นะครับ หาง่ายกว่า Suzuki นั่นเองครับ ไม่เชื่อครับ เพื่อนๆลองหาใน Google Map ดูนะครับ ที่เป็นศูนย์หรือว่าเป็นโชว์รูมครับของ Suzuki เองเลยนะครับ จะมีค่อนข้างน้อยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในกรุงเทพนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบตัวแทนจำหน่ายซะมากกว่าครับ หรือว่าแบบขายรวมๆกับยี่ห้ออื่นนั่นเองนะครับ อย่างนั้นอ่ะจะหาได้ง่ายนะครับ แต่เมื่อเทียบกับ Yamaha ครับที่เรียกได้ว่ามีเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับ ที่เป็นศูนย์ใหญ่ประจำจังหวัดครับ แล้วก็จะเป็นศูนย์แยกย่อยเนี่ยไปตามอำเภอใหญ่ๆนะครับ เรียกว่าแทบไม่ต่างอะไรกับ Honda นะครับ Yamaha สมัยนี้นะครับ ก็เนี่ยครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ Exciter ชนะไปครับในหัวข้อนี้นั่นเองครับ เพราะว่าศูนย์บริการนะครับหาได้ค่อนข้างง่ายกว่านะครับของ Suzuki นั่นเองครับ และในหัวข้อสุดท้ายครับ นั่นคือเรื่องของราคาของตัวรถนั่นเองนะครับ โดยราคานะครับของ Exciter นะครับจะมีราคาอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองนะครับ และของ Raider นะครับจะมีราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับเป็นที่แน่นอนว่า Exciter ชนะไปนั่นเองครับ เพราะว่ามีราคาถูกกว่า Raider ครับถึง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ เรียกได้ว่าเกือบ สองพัน บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปคะแนนโดยรวมนะครับ คะแนนโดยรวมนะครับ ยี่สิบสอง คะแนนครับ Exciter นะครับทำไปได้ทั้งหมด สิบเจ็ด คะแนนนั่นเองนะครับ และของ Raider นะครับ คะแนนที่สามารถทำได้ก็คือ ห้า คะแนนนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อผลคะแนนออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ก็สรุปได้ว่าเจ้า All New Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า คันนี้เป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคา และก็น่าซื้อที่สุดในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบในครั้งนี้นั่นเองครับ ซึ่งย้ำอีกทีนึงครับว่านี่เป็นเพียงมุมมองและก็ความคิดเห็นจากผมนั่นเองครับ ว่าเวลาผมนะครับจะเลือกรถแต่ละทีครับ ผมดูที่ส่วนไหนบ้าง ผมเปรียบเทียบส่วนไหนบ้างนั่นเองนะครับ ว่ารถคันไหนเนี่ยจะน่าซื้อมากกว่ากันเท่านั้นเองนั่นเองนะครับ ยังไงครับเพื่อนๆที่รับชมรับฟังครับ ก็นำข้อมูลตัวนี้ไปตัดสินใจในแบบของคุณอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องเห็นด้วยกับผมเนี่ยทุกข้อเสมอไปนะครับ แล้วก็เวลาเลือกรถแต่ละทีครับ ผมแนะนำว่าควรไปลองดูลองจับตัวจริงกันก่อนนั่นเองนะครับ ก็ชอบไหมครับคลิปนี้ครับ ก็ทำตามความเรียกร้องของแฟนๆนะครับ ที่อยากให้ผมเนี่ยนำรถสองคันเนี่ยมาเปรียบเทียบกันนั่นเองนะครับ ว่าคันไหนเนี่ยมันจะคุ้มค่าและก็น่าซื้อมากกว่ากันนะครับ เพราะว่ารถสองคันเนี่ยเรียกได้ว่า segment เนี่ยใกล้เคียงกันมากๆเลยนั่นเองนะครับ แต่จากที่ผมสรุปได้นะครับว่าความแตกต่างของรถสองคันนี้ครับก็คือ Exciter นี่ครับเรียกว่าเป็นรถที่ครอบคลุมทุกการใช้งานเลยก็ว่าได้ครับ และสำหรับ Raider นะครับเรียกได้ว่าเป็นรถที่เน้นเอาความแรงนั่นเองนะครับนี่ครับเป็นสิ่งที่สองคันนี้แตกต่างกันนั่นเองนะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับใครชอบนะครับคลิปที่ผมทำมาเนี่ยครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนี่ยของผมด้วยนั่นเองครับ และก็มาดูกันครับว่าคลิปหน้านะครับผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนั่นเองครับ หรือว่าจะเอารถคันไหนมาเปรียบเทียบกันนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมครับกดปุ่ม subscribe ไว้ครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนเข้าไว้นะครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังเจอกันใหม่ครับกับผม Exciter Rider คนเดิมนั่นเองครับสำหรับในคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ